อุปัทวะทั้งหลายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงปราศจากไป ขอภัยทั้งหลายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงสงบไปโดยสวัสดี สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง เพราะทำความเคารพพระสงฆ์รัตนะ อันเป็นดังโอสถอันอุดมประเสริฐอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินังเป็นผู้ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา เป็นผู้ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับด้วยเดชแห่งพระสงฆ์นาสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต ขอสัพพะอุปัตถวะทั้งหลายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถจงปราศจากไป ขอโรคทั้งหลายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถจงสงบไปโดยสวัสดี ยันทุนนิมิตตังอวมังคารัญจา อันใด และอวมงคลอันใด โย จามนาโปสกุณัสสะสัทโท เสียงนกที่น่าตกใจ และไม่ชอบใจอันใด ปาปะกะโหนทุสุปินังอากันตังเคราะห์ร้ายและฝันร้ายอันไม่น่าปรารถนาใด พุทธานุภาเวนะวินาสเมนโต ขอสิ่งเหล่านั้นจงมีความเสื่อมสูญไป ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า ยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจา ร่างชั่วร้ายอันใด และอวมงคลอันใด โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโท ตกใจ และไม่ชอบใจอันใด ปาปะขโหนตุสุปินังอกันตังเคราะห์ร้ายและฝันร้ายอันไม่น่าปรารถนาใด ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนโต ขอสิ่งเหล่านั้นจงมีความเสื่อมสูญไป ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจา ร่างชั่วร้ายอันใด และอวมงคลอันใด โยจามนาโปสกุณัสสะสัทโท เสียงนกที่น่าตกใจ และไม่ชอบใจอันใด ปาปะขโหนทุสุปินังอกันตังเคราะห์ร้ายและฝันร้ายอันไม่น่าปรารถนาใด สังฆานุภาเวนะวินาสเมนโต ขอสิ่งเหล่านั้นจงมีความเสื่อมสูญไป ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์เถิด ทุกขปัตตาจนิทุกขปยปัตตาจนิ กัปปัตตาจนิโสกาหนตุสัพเพ ปิปานิโน ขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมทั้งสัตว์ทั้งปวงที่ประสบทุกข์จงเป็นผู้หมดทุกข์ที่ประสบภัยจงเป็นผู้ปราศจากภัยที่ประสบความโศกจงเป็นผู้สร้างโศกเทินเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังบุญญสัมปทังสัพเพ เทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมทั้งเทพเจ้าทั้งปวงจงอนุโมทนาซึ่งบุญสมบัติอันเราทั้งหลายได้สร้างแล้วด้วยดีด้วยเหตุเพื่อให้สำเร็จถึงสมบัติทั้งปวงทานันททันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา มนุษย์และเทวดาทั้งหลายจงให้ทานด้วยศรัทธา จงรักษาศีลในการทั้งปวงจงเป็นผู้ยินดีในภาวนา เทพยดาทั้งหลายที่มาชุมนุมแล้วเชิญกลับไปเถิดสัพเพพุทธาภรปตา กานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขันพันธามิสัพพโส พระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นผู้ทรงพระกำลังพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายผู้มีกำลังและกำลังแห่งพระอรหันต์ทั้งหลายมีอยู่ข้าพเจ้าผูกความรักษา ด้วยเดชแห่งพระกำลังนั้นจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยประการทั้งปวง อดิเรกวัสสตังชีวโต ทรงเป็นอยู่กว่าหนึ่งร้อยการฝน อดิเรกวัสสตังชีวโต ทรงเป็นอยู่กว่าหนึ่งร้อยการฝน อดิเรกวัสสตังชีวโต ทรงเป็นอยู่กว่าหนึ่งร้อยการฝน ทีฆายุโก ตุอโรโก โต ท ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานทรงปราศจากโรค ยุโก ตุอาโรโค ตุ ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานทรงปราศจากโรคสุขิโต ตุปรมินทมหาราชาสราชินี ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังกิจอันสำเร็จการงานอันสำเร็จลาภอันสำเร็จและชัยชนะตลอดกาลปรมินทมหาราชวรัสสราชินียาสหภวตุสัพพทา จงมีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการทั้งปวงเทอญขอถวายพระพร สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ทั้งปวงจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ ให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่คุณบิดาและมารดาคุณครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายรวมทั้งท่านผู้มีพระคุณ และปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้าขอท่านผู้มีคุณทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นผู้มีความเจริญในธรรมะของพระพุทธเจ้า พระธรณีพระคงคาพระเพลิงพระพายเจ้าที่เจ้าทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าถ้ำเจ้าป่าเจ้าเขาเปรตอสุรกายผีสางนางไม้และสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารและณสถานที่แห่งนี้ขอจงมารับกุศลผลบุญอันนี้อันข้าพเจ้าทั้งหลาย ในครั้งนี้ด้วยเถิดข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ขอจงทรงพระเกษมสำราญทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยส่งผลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เข้าถึงซึ่งธรรมอันเลิศสติอันเลิศสมาธิอันเลิศทรัพย์อันเลิศสุขภาพอันเลิศอายุอันเลิศปัญญาอันประเสริฐจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าในชาติปัจจุบันนี้เทอญ คุกเข่ากับพระ พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า พระสงฆ์ทรงพระคุณอันประเสริฐ เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง ข้าพเจ้าผูกความรักษา ขอความสวัสดีมีมงคล จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า สาธุวันทา คุณบิดามารดา สาธุวันทา คุณครูบาอาจารย์ รอดแล้ว วันนี้ไม่แฉะ เมื่อวานนี้แฉะ รู้สึกวันนี้จะจะเร่งรีบผิดปกตินะ เห็นเมฆฝนมานี่ใส่ใหญ่เลยสวดไม่ทันเลย เจริญมนต์ตามไม่ทัน พรุ่งนี้เป็นวันมหาปวารณาเป็นวันออกพรรษา ช่วงเช้าๆเราก็แยกย้ายกันไปทำบุญตักบาตร ก่อน ที่จริงแล้วหลวงปู่ให้เขา เลื่อนวันเลื่อนพิธีปวารณาที่วัดมาเป็นช่วงเช้าเพราะช่วงบ่ายเราต้องมาเจริญมนต์ที่นี่ใช่ไหม เราจะมากันทุกวันจนกว่าเราจะมั่นใจว่า พ่อหลวงของเราท่านปลอดภัยผ่อนคลายมีความสุขสมบูรณ์ร่มเย็น เนี่ย ไม่แน่ว่า พรุ่งนี้เช้าเป็นวันออกพรรษาพวกท่านก็ทำบุญใส่บาตร เตรียมพลังบุญให้เต็มที่พอบ่ายเราจะได้มากรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลถวายเป็นพระราชกุศล มาเจริญมนต์ภาวนากันสืบไป รุ่งขึ้นวันปฤพรุ่งนี้จะเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด เป็นวันออกปุริมออกพรรษาแล้ว พระทั้งทั้งโลกทั่วโลกเขาจะถือว่าเป็นวันมหาปวารณา พรุ่งนี้เราก็จะมาปวารณากันตรงนี้เนี่ยปวารณาว่าเราจะ ว่ากล่าวตักเตือนกันได้ผิดพลาดพลั้งไปใครรู้ใครเห็นใครได้ยินใครสงสัยก็ชี้นำบอกกล่าวด้วยจิตที่หวังดีเอ็นดู แล้วก็เราจะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขพฤติกรรม แล้วก็วันต่อไป ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่ว่าจะทำอะไรอย่างไร เข้าใจว่า หลายคนป่วยไม่สบายเดี๋ยวหลวงปู่จะดูว่าโรงยาเขามียาแก้ไข้จะเอามาให้เขาวางแจกสำหรับ หลวงปู่ก็อยู่ได้เพราะยาแก้ไข้เนี่ยนะ เนี่ยฉันยายาสมุนไพรแก้ไข้ทุกสองสามชั่วโมง ไม่งั้นก็หมดแรงเหมือนกันในก่อนจะมานี่ก็ฉัน ใครเจ็บคอก็แกะเอาจากแคปซูลแล้วก็เอาไปอมได้ วันนี้เราสบายใจแล้วปัจจัยเมื่อวานหลวงปู่ได้รับบริจาคมาก็ส่งมอบถวายโดยเสด็จพระราชกุศลเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอนันต์มหิดลได้ประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน กว่าบาทขอท่านทั้งหลายอนุโมทนา ก็ อาจจะต้องหากองทุนไว้ให้เขาซ่อมสนามหญ้านี้ด้วยเพราะเรามาใช้เขาจนเน่าทุกวันทุกวันนะนะ ก็สงสารโรงพยาบาลเดี๋ยวคุยกับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเอาละวันนี้ก็เห็นจะพอสมควรแก่เวลาแล้วลูกเดี๋ยวเรากราบพระเดี๋ยวมาอีกแล้วคืนช้าเดี๋ยวแฉะอีก แหมกราบพระแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่เวลาเดิมบ่ายหนึ่งโมงตรง แล้วก็วันพรุ่งนี้ใครอยู่ใกล้วัดไหนก็ไปทำบุญวัดนั้นในวันออกพรรษา เนี่ยเป็นวันมหาปวารณาแล้วบ่ายเจอกันใหม่ คุกเข่ากราบพระลูก อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อย่าลืมนะลูกช่วยกันประกาศชักชวนเชิญชวนใช้วิกฤตของความกังวลคนในชาติทุกคนมาเป็นโอกาสที่เราจะสร้างกุศล ถวายเป็นพระราชกุศล ศาสนสถานทุกศาสนาควรจะชวนกันเจริญมนต์ขอพรพระเจ้า อ่านดูอาเพื่อจะขอพรให้พระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานรวมทั้งหน่วยงานรัฐราชการวิรัฐวิสาหกิจ ควรจะต้องใช้โอกาสนี้ในการ มีเวลาช่วงเย็นๆก่อนเลิกงานรวมพลเจริญมนต์ถวายพระราชกุศลกันก็น่าจะเป็นเรื่องดีต้องฝากรัฐบาลเดี๋ยวคงจะต้องเขียนหนังสือถึงรัฐบาลว่าให้ใช้วิกฤตครั้งนี้เป็นโอกาส ที่จะสร้างความกตัญญูความสมานฉันท์ร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อ เพื่อความจงรักภักดี แต่ทุกคนชวนกันช่วยกัน เพื่อให้เกิดพลังอันวิเศษส่งผล กุศลให้พระเจ้าอยู่หัวของพวกเรามีพระบารมีที่แข็งแรง มาแล้วฝนมาแล้วไปเหอะช่วยกันเก็บด้วยนะลูกช่วยกันเก็บคนละไม้คนละมือ
ปู่เจ้าค่ะ
ผมมาลานมัสการหลวงปู่เพราะว่า ย้ายงาน
จากสิวพลังงานนะคะ ปู่เจ้าค่ะ ปู่เจ้าค่ะ
งานขอพักไปสักเดือนไปรับงานใหม่
ปู่เจ้าค่ะ สบายดีนะเจ้าค่ะ
กลับมาครับ
ปู่เจ้าค่ะสบายดีนะเจ้าค่ะ หลวงปู่เจ้าค่ะ สบายดีนะเจ้าค่ะ
เดี๋ยวจะมีผู้ประสานงาน
ดีใจยังเลยค่ะ